ทีนี้ค่ะผลที่มันเกิดขึ้นในอีกส่วนหนึ่งกับการศึกษาของไทยก็คือความวิตกกังวลที่จะฝากบุตรหลานไปกับโรงเรียนถ้าถึงช่วงเวลาที่จะต้องทัศนศึกษานะคะทำให้หลายๆสถาบันการศึกษาในเวลานี้ต้องเร่งตัดสินใจแล้วก็หารือร่วมกันกับผู้ปกครองลองไปดูในพื้นที่ภาคใต้ค่ะที่ในเวลานี้หลายๆส่วนเริ่มที่จะพูดถึงความเหมาะสมในการจัดทัศนศึกษาค่ะ ข้าราชการพนักงานลูกจ้างสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่วันนี้ก็ทำตามนโยบายของกระทรวงนะคะแต่งกายชุดดำมาทำงานเพื่อแสดงความอาลัยต่อการจากไปของครูนักเรียนจากเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความสะเทือนใจอย่างมากให้กับคนทั้งประเทศแม้จะมีการเยียวยาให้ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนแต่มันไม่สามารถที่จะทำให้ครอบครัวผู้สูญเสียยอมรับได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่บอกว่าการพานักเรียนไปทัศนศึกษากำลังกลายเป็นประเด็นที่ต้องคุยกันว่าสมควรจะเดินทางออกนอกพื้นที่หรือไม่ ในส่วนตัวมองว่าการทัศนศึกษาช่วยให้เด็กด้อยโอกาสที่ครอบครัวไม่สามารถพาไปไหนได้มีโอกาสได้ไปศึกษาหาความรู้แล้วก็มีการเพิ่มทักษะความสัมพันธ์ในรูปแบบของหมู่คณะนะคะ ส่วนการจะพิจารณาพื้นที่หรือสถานที่ในการจัดกิจการทัศนศึกษาก็ขึ้นอยู่กับสถาบันการศึกษาจะเป็นผู้พิจารณาค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ขณะนี้มีคำสั่งให้ชะลอออกไปก่อนค่ะ
ซึ่งทราบว่ารัฐมนตรีนั้นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้มีข้อสั่งการในเบื้องต้นว่าให้ทุกโรงเรียนในสังกัดนะครับได้มีการชะลอเรื่องของการทัศนศึกษาไว้ก่อน โดยพิจารณาตามเหตุผลและความจำเป็นว่าหากมีความจำเป็นต้องไปจริงๆก็ขอให้เป็นโครงการที่มีความสำคัญและจำเป็นแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ขอให้ดูงานใน สถานที่หรือแหล่งเรียนรู้ในจังหวัดตัวเองหรือพื้นที่ใกล้ๆนะครับ
ซึ่งในเดือนตุลาคมนี้นะคะจะมีสถานศึกษา 6 แห่งในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ขอทัศนศึกษานอกสถานที่ค่ะคุณชัยณรงค์ก็มองว่าถ้าจำเป็นจะต้องไปจริงๆก็ควรจะต้องตรวจสอบสภาพความพร้อมของตัวรถและคนขับให้มีความปลอดภัยโดยเฉพาะประตูฉุกเฉินที่จะต้องทำงานได้ค่ะ